ขึ้นรถเร็ว ขึ้นมา กลับบ้านเร็ว เอาขึ้นเร็วขึ้น เออ เงินขึ้นรถเลยลูก เอาขึ้นมาขึ้นแล้วเอาเร็วๆย้ำมาเดียวย้ำมาเดียวลูกย้ำมาเดียวย้ำหายเดียว ย้ำเอาน้องน้ำขึ้นมาลูก ไปกลับบ้านแล้วอย่าเยียบเดียวไหมลูกยืนยืนยืน อย่าหายเดียว อ่ะไปหลบเอากัน ไปกลับบ้านกัน
แกแล้วนะ
สบายไหมอาบน้ำนี่ นี่ ตัวหนึ่งนอน ฮ้อน ค่ะกลับบ้านเรา สวยสวย นี่ค่ะ สิเป็นนา นาตีนภูเขานะนี่ อันนี้เราไม่ได้ลกหญ้านานะนี่แบบปล่อยธรรมชาติไงนานาเผาโยดเอาค่ะนะ อันนี้สิเป็นนาขาวดำเฮาโอ้ นาขาวดำมันสิ ตึ๊บนะ แต่หญ้าเราก็หกอยู่เราไม่ได้มีเวลามาถอนหญ้าไง อันนี้คือเขาอีเตี้ยค่ะเขานาโพนเฮาเนาะ นี่เบิงวิวทางนี้มันนี่กับบรรยากาศขี้เมฆหลายคือเขาพูดถึงกับว่าฮ้อนแหงเนาะ เบิงทางเลย ค่อยๆไปย่านรถปีน นี่ค่ะ โอ้ เมื่อนั้นนะถ้ามีคนนั่งแบบนี้นะมันสิปีนเลยนะ <laughs> หาเรื่องนะหนูก็หาเรื่องอีหลีนะ นี่เขาเนี่ยเขากำลังออกรวงค่ะนี่ เบิ่งบรรยากาศ นี่สวยเนาะ โอ้โอ้โหปีนเขาด้วย จะปีนคะนาเลยนะ อ่านี่ อันนี้สิเป็นฮิวของมุมข้างล่างนะอันนี้สิเป็นนาตีนภูเนาะค่ะเนาะ เจ้าของยายลำไพก็ตีนภูอีหลี ค่ะ โอ้ใจหายเบิดเมื่อกี้นี้สระนะคะมันจะเป็นห่วยลงมาจากภูเขาแล้วเขาก็เลยจกสระ เอาไว้เพื่อน้ำขาดน้ำเหลือไงเพราะว่ามันไกลจากห่วยแห้งเนาะถ้าถ้าดึงน้ำจากห่วยขึ้นมานี่ มันก็ไก่ไงเขาก็เลยจกสระไว้ ค่ะเอาไว้ใส่สวยย้ำ ย้ำช่วงหน้าหน้าเกี่ยวข้าวเนี้ยค่ะเกิดน้ำมาพอเขาก็สูบเอาน้ำขึ้น สูบเอาน้ำในสระขึ้นใส่นั่นนี่ ถ้าที่เป็นนาใต้ห่วยนะมันสิงามปุ๋ยมันลงมาจากเขานะเห็นปะมีแต่ห้องห่วย เออ นี่ก็เขาปลายางค่ะ เออ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่ง สวย ให้เบิ่งแต่วิวเด้อบ่ให้เบิ่งคน ค่ะสิเป็นวิวแบบนี้เนาะอันนี้สวนมันนะคะ มันมืดเนาะมันแดด <laughs> ค่ะ เนี่ยอันนี้ก็สวนมันผสมสวนยางแต่ว่าบ้าน อยู่กลางหุบเขาก็เป็นนะคะบ้านหนูสิติดกับเขาเนาะค่ะเนาะนี่ โอ้ มันทางเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย ค่อยๆไปขับรถมือเดียวนะคะค่ะ ว่าเป็นอย่างเนาะ วิวบรรยากาศ ฮ้อนมากค่ะ ไปโซนโฮมอยู่ป่ายางเลยนะ เดี๋ยวเอามาทางนี้ดีกว่าโอ้ เละจัง โอ้ ดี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  โอ้โอ้โอ้ เอ้ามีดตกเห็นมีดไหม ไปตองตก บ่ได้ขับเลยนะ ค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งวิวมองหันแล้วเฮาก็สิเมือ สิขอ โอ้โอ้ หักตาย หักตาย โอ้โห นี่ก็เป็นวิวทางนี้เนาะสวยดี โอ้โอ้ความกระอย่างความบ่ นี่ก็สิเป็นวิวอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ตรงนี้ วิวขึ้น อึบ <laughs> ทั้งยังให้เบิ้งวิวทั้งยังอยากจะตกขนาดตายซะเนาะวันนี้ <laughs> ค่ะ งามอยู่เลยเนาะคะเนาะ เออ โอ้ดูเดือดขนาดเลยทาง ค่ะสวยเนาะ มา อ่ะมาดูสมุนน้อยสองตัว นี่น่ารักนะวันนี้อาบน้ำเย็นสบายเบิ้งเอามือห่อนเฮือนนี่เพิ่นสิแล่นหยอกกัน ค่ะ อ่าอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเลยช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เด้ออย่า